ตำตักเข้าไปอย่างนี้เลย
นี่มันต้องอย่างนี้มันถึงจะซีบแซบ พูดผิดไขมัน12กรัมโปรตีน11กรัมส้มตำแคลอรี่ต่ำโปรตีนต่ำต่ำหมดทุกอย่างเลยเหมาะกับคนที่อยากจะกินแต่ว่าไม่อยากได้แคลนะครับนี่ดูก่อนส้มตำอ่ะมันต้องตำแบบนี้เห็นไหมนี่ปกติเวลาเจอในกรุงเทพอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเป็นส้มตำมันจะเป็นเหมือนส้มคุกปะมันไม่ตำมันคุกนะนี่มันต้องอย่างนี้มันถึงจะซีบแซบ พูดผิดชิมหน่อยเด้ โอ้โห อย่างฟิน พริกกลมกลืนถั่วเหลวๆ แค่นี้ก็ฟินแล้วอยากอร่อยขึ้นก็ต้องกินกับหนังไก่กรอบ แต่หนังไก่กรอบที่ดีนะครับยี่ห้อไก่ไก่เขามีหลายรสมากเลยนะมีศรีราชามีบาร์บีคิว original แล้วก็มาล่าบาร์บีคิวเรามาลองดั้งเดิมกันก่อนดีกว่า ถุงละ180แคล ไขมัน12กรัมโปรตีน11กรัมหนังไก่บ้าอะไรโปรตีนเยอะจัง โอ้โห กรอบทั้งชิ้น คือมันแห้งจนกรอบเลยอ่ะไม่มีความแบบว่าเหนียวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
แม่งกินโคตรกรุงเทพเลย
ครับโอเคเอาใหม่ครับคัดเปลี่ยนเป็นคนอีสานก่อนนะครับเขาบอกว่าใช้มือ
มันต้องอย่างนี้ คุณต้องจิ้มลงไปอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นช้อนมาอย่างนี้เห็นไหมมันเป็นช้อน ตำตักเข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็กินพร้อมกันอย่างเงี้ย ตอนแม่ง คนกรุงว่ะ
อืม